ไผ่สีทองครับ
ลงใกล้
ๆ ช่างบ่มีราคาครับ รอดูรอเชียร์ครับ
สอง สอง หนึ่ง ไป
ไปได้ ไปได้
ไป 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 ไป
ไปที่นี่เลย
นั่น
สุดยอดการเดินทาง ไปได้ครับ โต้เต้ โต้เต้ ไปได้เสยนะครับ ดีแล้วครับ เบื้องต้นนะครับ รอลุ้นกันต่อไป ล่างเร็วเติบอยู่นะครับ ตอนนี้ เบนเลยนะครับ โอ้ เบนเลยครับ ไผ่สีทอง
อยู่ในการค้นหาฟอร์มนะครับ ไปเรื่อย
โอ้ ล่างค่อยคอ พอโจพอสู้ดีนะครับ
ไฟแยมเปิดที่เรียบร้อย
หัวไฟแยมเปิดเรียบร้อย โอ้ย ลงมาฮอดนี่ตัวใหญ่เลยนะครับ 60 ผ่านไป บั้งไฟก็สิประมาณบ่เกิน 80 ดอกนะครับผม
ตามลงมา
เติ้ง
370
370 เจ้า ขอบคุณที่ติดตามและชมหลอด FC สวัสดีครับ